สวัสดีครับ วิถีชนบทกับสล่าวิทย์นะครับ วันนี้อยู่ตี้วัดม่อนแสนศรีนะครับ มาทำเสาปูนปั้นลายไม้ศาลาพระนอนนะครับ อยู่กับป้อสล่าอิดครับ เจ้าอาวาสแล้วก็สล่าหลายๆ คนนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนฉาบปูนนะครับ ปะปูน ปะปูนนะครับ ต่อขั้นตอนตี้เชื่อมโครงแล้วก็มัดตะข่ายกรงไก่ ผมบ่ได้ถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยวจะไว้ทิ้งไว้ในคลิปท้ายๆ นะครับ เป็นรูปภาพนะครับ วันนี้มาดูขั้นตอนการปะปูน หลังจากตี้เฮามัดตะข่ายกรงไก่กับโครงเหล็กแล้วนะครับ ก็มาปะปูนด้วยวิธีนี้นะครับ ฉาบปะตัวเหล็กไปก่อนนะครับ ติดไปเรื่อยๆ นะครับ ศาลาลุงตานะครับ สล่าวิทย์อยู่บนปุ้นนะครับ จะทำอยู่สองต้นนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆ นะครับ ครับ ปะไปเรื่อยๆ ให้เต็มจนถึงข้างบนเลยนะครับเนาะ แล้วเราก็แต่งให้มันเป็นกลมๆ นะครับ แต่งให้เป็นกลมๆ เต็มถึงข้างบนเลย ถ้าปูนหมาดๆ นะ เราก็จะปะตรงตี้มันช่องว่างตี้เห็นตะข่ายกรงไก่นะครับ แล้วก็แต่งให้ได้สัดส่วนของต้นไม้นะครับ ติดตามไปเรื่อยๆ นี่เสาเริ่มกลมแล้วนะครับ กลมมองเป็นรูปเสาไม้แล้วนะครับ กลมมากลมมา จากตรงนี้เป็นเหลี่ยมอยู่นะครับ จากช่วงก่อนที่เราดูไปเป็นการปะแล้วก็ฉาบ ปิดตะข่ายกรงไก่ที่เราเอามาสานไว้กับโครงเหล็กนะครับ ตอนนี้ทำให้มันได้เป็นสัดส่วนนะครับ กลม เริ่มจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างของท่อนไม้มากขึ้นนะครับ เป็นเสาไม้ ยังจะต้องปะไปเรื่อยๆ หน่อยครับ มันกลม ขั้นตอนการปะฉาบ แล้วก็หื้อแต่งให้ได้สัดส่วนนะครับ ถ้าได้สัดส่วนแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำให้ผิวเรียบแล้วก็ลงสีต่อไปนะครับ หลังจากที่เราปะได้สัดส่วนแล้วนะครับ ได้สัดส่วนพร้อมเป็นรูปต้นไม้นะครับ นี่ครับ กลมๆ แล้วเนาะ นี่เดี๋ยวเราก็แต่งขัดมันกำนะครับ ขัดมันให้ได้ความเรียบ พอหื้อหมาดๆ เดี๋ยวก็พร้อมลงสีนะครับ สำหรับต้นนี้ ต้นนี้พร้อมแล้วครับ แต่งให้เรียบๆ กำนะครับ จะเห็นว่ามีความกลมนะครับ มีความเป็น พร้อมมีเป็นต้นไม้นะครับ แต่งขัดมันเรียบๆ เหมือนกัน นี่จะเป็นต้นไม้แบบปอกเปลือกแล้วนะครับ บ่มีเปลือกนะครับ มันอยู่ในร่มเนาะ ครับ สำหรับต้นนี้ เดี๋ยวจะสู่ขั้นตอนการลงสีนะครับ ขัดมันแป๊บหนึ่งนะครับ ดูไป ลงสี เดี๋ยวเราจะไปผสมสีนะครับ ดูนะครับ ขั้นตอนผสมสีเนาะ เดี๋ยวป้อสล่าอิดจัดการนะครับ เสากู่นี้เราจะเน้นเป็นออกสีส้มๆ นะครับ ส้มอมเหลือง เราจะเน้นสี เอาใส่ไปในขันนะครับ หนึ่งถุง หนึ่งถุงครึ่งโลนะครับ ใส่สำหรับถังนี้ไป ใส่ในเลยครับ น้ำ
น้ำประมาณลิตรกึ่ง
น้ำประมาณลิตรกึ่งนะครับ ใส่สีเหลืองไป จากนั้นก็คนนะครับ ใช้ไม้คน ต่อไปเอาสีแดงนะครับ สีแดงเตใหม่เลย ต่อไปสีแดงนะครับ เราตวงกับแก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำที่เป็นหลอดดูดนะครับ อุปกรณ์สัดส่วนง่ายๆ เลยนะครับ จะเน้นออกเป็นโทนส้มๆ อมเหลืองนะครับ ใส่สีแดงไปหนึ่งแก้วนะครับ น้ำผสมลงไปนะครับ แล้วก็คน คนไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวพอ นะครับ คนเสร็จก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ ออกเหลืองๆ ส้มๆ นะครับ สีเหมือนถังน้ำไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนการทาต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ทาสีไปแล้วนะครับ ได้ครึ่งหนึ่ง ทาสีที่เราผสมตะกี้เลย แล้วก็ตัดด้วยสีดำนิดๆ หน่อยๆ นะครับ พอดีผมเป็นคนทำนะครับ เลยบ่มีใครถ่ายคลิป หน้าตาก็จะออกมารูปแบบนี้นะครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ยังไม่ได้ทำ ซึ่งมันบ่แห้งแต่ละ รอมันแห้งกำแล้วก็เดี๋ยวก็จะทาสีปื้น สีเฮาที่เฮาผสมเมื่อกี้นะครับ คือสีโทนนี้เลยนะครับนี่ แต่สีฝุ่นนะครับ สีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับ รอตรงนี้แห้งหมาดๆ กำแล้วเราจะทา นี่ข้างบนคือเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นไม้ที่บ่มีเปลือกนะครับ ใช้สีดำตัดนิดหน่อยเพื่อให้มันมีมิติขึ้นนะครับ อีกต้นหนึ่งวันนี้คงทำบ่ทันนะครับ คงเป็นวันพรุ่งนี้เนาะ สำหรับต้นนี้นะครับ ดูให้จบเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำส่วนที่เหลือให้จบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะจบตึกทำสีของต้นนี้นะครับ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยมาเคลือบเงานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสาปูนปั้นลายไม้นะครับ ดูหน้าต่างมันนะครับ ครับ เป็นเสาปูนปั้นลายไม้นะครับ เห็นตั้งแต่ตอนแรกเลยเนาะ ผมทำคลิปมา ครับ ทำสีผมทำคนเดียวนะครับ เลยบ่มีใครถ่ายคลิปให้เนาะ ก็พอได้เห็นนะครับ สำหรับท้ายคลิปเดี๋ยวจะทิ้งเป็นรูปภาพไว้นะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการทำโครงนะครับ เนาะ พอดีผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ครับ พรุ่งนี้นะครับ ก็จะมาเคลือบเงากันนะครับ แล้วก็มาทำมันอีกหนึ่งต้นนะครับ เหลืออีกหนึ่งต้นที่เวลาบ่ตันนะครับ สำหรับวันนี้เนาะ นะครับ ก็พอให้เพื่อนๆ ได้เห็นนะครับบ้างนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ สำหรับการทำเสาปูนปั้นลายไม้นะครับ อันนี้ทำแบบบ่มีเปลือกครับ พรุ่งนี้เราจะมาเคลือบเงากันนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับเนอะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ วิถีชนบทกับสล่าวิทย์ ประวิทย์ปูนปั้นลายไม้ลำปางนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ